จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานครับ Civic FB นะฮะคันนี้เข้ามา remap นะฮะ จูนก่อนหลังใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ ฝนตกนะฮะ ก็ไม่ได้ลงไปถ่ายรถนะ แล้วก็ speed test ก็คงจะทำได้ไม่เต็มที่นะฮะเพราะว่าถนนลื่นนะครับ จอดรอนานมากเลยเนี่ยฝนยังไม่หยุดเลย นะฮะ มา คันนี้ล้อ17ท่อใบหนึ่งเกียร์ออโต้นะครับ ผมขอตั้งลำตรงๆก่อนนะถนนมันลื่น อ่ะไป จูนออก พอแล้วฮะ ถนนลื่น โอ้ย โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ